สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลานี้ก็เป็นเวลา สิบโมง สิบโมงครึ่งนะคะ พี่อ้อยปรุงน้ำหอมตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ได้ขวดใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นน้ำหอมที่ปรุงพิเศษค่ะ หอมมาก รุ่นนี้จะหอมมากกว่า หอมมากๆเลยนะคะ หอมมากหอมทน พี่จะบรรจุใส่ขวดใหญ่เท่านั้นนะคะเพราะว่าราคามันแพงกว่า ถ้าใส่ขวดเล็กมันจะไม่คุ้มนะ มันจะไม่ได้กำไรเลย มาตรงนี้ค่ะ พี่อ้อยก็ ลงมาเชลฟี่น้ำหอมแต่ละขวดนะคะ ขวดใหญ่มากค่ะ ขวดนี้บรรจุร้อยมิลลิลิตรนะคะ มันจะมีอยู่สามขวดนะคะ นี่ค่ะ สี่ขวดนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นขวดเรียบๆนะคะ ทำด้วย แก้วคริสตัลนะคะ ขวดสวยนะคะ จับเหมาะมือสมรรถนะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นน้ำหอมชั้นดีค่ะ จากฝรั่งเศสนะคะ พี่อ้อยก็ปรุงด้วยกลิ่นของพี่อ้อยเอง เพราะพี่อ้อยผสมเองค่ะ ไม่ได้มาเลียนแบบใคร ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครทั้งสิ้นนะ พี่จะผสมและปรุงอย่างดีที่สุดนะคะ ด้วย ใส่ใจนะคะ แล้วก็ ด้วยความตั้งใจนะ พี่อ้อยก็ทำมาแล้วก็ออกแบบสวยงามนะคะ ชื่อยี่ห้อมนมินตรานะคะ ยี่ห้อน้ำหอมนะคะ มนมินตรานะคะ มนมินตรานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นขวดที่เป็นลาย ทวิตตี้ค่ะ เป็นลาย เอ่อก้างปลานะคะ เขาเรียกลายก้างปลานะ เป็นลายที่สวยงามค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นขวดแบบนี้ <coughs> ขวด ไปทางอลาดินนะคะ ไปทางแขกนะคะ นี่ค่ะ มนมินตรา อันนี้ก็จุ อันนี้รู้สึกจะจุ หกสิบ หกสิบ มิลลิกรัมนะคะ หกสิบ มิลลิลิตร ไม่ใช่มิลลิกรัมนะ พูดผิด ขออภัยด้วย ก็ทำไปนะคะ พี่อ้อยก็ไม่มีรายได้อะไรนะ ก็มาจากตรงนี้ค่ะ ดูดวงบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ จากอาชีพที่เราเคยทำ ตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ มันรู้สึกว่ามันแย่นะคะ เศรษฐกิจ แต่ก่อนเนี่ยนะ แป๊บเดียวค่ะ ปรุงไม่ทันเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ขายน้ำหอมนี่ปรุงไม่ทันเลยนะ ขวดสวยมากเลยนะคะ สุขวดเนี่ย ใครเห็นก็อยากจะจับอยากจะฉีด ฉีดแล้วมันจะหอมลุ่มลึกในอารมณ์ หอมเซ็กซี่ หอมเย้ายวนนะคะ มีหลายกลิ่นนะคะ นี่ค่ะ ปรุงแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย จะส่งให้เขาวันนี้สามขวดนะ แล้วก็เหลือนอกนั้นก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจแอดมินมาได้นะคะ บางคนก็บอกแพ้น้ำหอมเราก็ไม่ว่ากันนะคะ บางคนก็ชอบใช้ อย่างพี่อ้อยนี่ชอบใช้เป็นอาชีพเลย ขาดน้ำหอมไม่ได้ ขาดน้ำหอมไม่ได้ และน้ำหอมมันใส่แล้วมันก็รู้สึกเย้ายวนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่อ้อยจะมีขวดน้ำหอมสวยๆเอามาให้นะคะ แล้วก็หอมมาก ใครซื้อแล้วนะขวดหนึ่งใช้ได้เป็นปีนะคะ คุ้มมากเลยนะ ใช้ได้เป็นปีค่ะ ฉีดนิดเดียวก็หอมค่ะนะคะ โอเคนะคะ ใครสนใจชอบนะ ติดต่อมาได้เลยนะทางไลน์นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ